ค่ะก็ขอขอบคุณ speaker ทั้งสองท่านมาก ๆ เลยนะคะ จาก LINE MAN Wongnai ค่ะสำหรับหัวข้อต่อไปนะคะ ใครที่เป็นสาย Android หรือว่าอยากจะทำ Payment Service ห้ามพลาดเลยกับหัวข้อนี้ค่ะ Building Payment Service in Android App by LINE Pay API ค่ะ
สวัสดีครับ ผมสมเกียรติกิจวงศ์วัฒนะ Software Engineer จาก LINE MAN Wongnai ครับ วันนี้จะมาพูดในหัวข้อ Building Payment Service in Android Application by LINE Pay API ครับ ทีนี้เราลองนึกก่อนครับว่าในปัจจุบันเนี่ยเราใช้ Rabbit LINE Pay กันหลาย ๆ คนแล้วเนาะ แต่ว่าบางคนอาจสงสัยครับว่า เฮ้ย มันมี LINE Pay ด้วยนี่นา แล้วมันมี Rabbit LINE Pay ด้วยนี่นา มันต่างกันยังไง ต้องเข้าใจก่อนครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยในประเทศไทยเราจะเรียกกันว่า Rabbit LINE Pay แต่สำหรับ global หรือญี่ปุ่น หรือไต้หวันครับ เราจะเรียกกันว่า LINE Pay เป็นชื่อที่ใช้เรียกในแต่ละประเทศ ทีนี้เราอาจจะกังวลว่า เฮ้ย เราถ้าเป็นนักพัฒนาอย่างเราเนี่ย เราจะใช้ระบบร่วมกันได้ไหมระหว่าง LINE Pay กับ Rabbit LINE Pay ต้องบอกก่อนครับว่าไม่ว่าจะประเทศไหนสุดท้ายอยู่บนระบบตัวเดียวกันครับ ทีนี้ผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่ชอบใช้ Rabbit LINE Pay เพราะว่าเวลาเดินทางเนี่ยผมก็ต้องนั่งรถไฟฟ้า BTS ไปที่ออฟฟิศไง ผมก็จะมีบัตร BTS ไว้ซึ่งผูกกับ Rabbit LINE Pay เพราะว่าไม่อยากจะไปต่อแถวเติมเงิน และนอกจากนี้เวลาจะไปกินข้าวที่ฟู้ดคอร์ทอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ ผมก็จะไปแตะ Rabbit LINE Pay เพื่อจ่ายทันที ไม่ต้องไปต่อคิวซื้อบัตรเพื่อไปแลกตรงที่ฟู้ดคอร์ทต่อ แต่ทีเนี้ยไอ้ที่เราคุ้นเคยกันอยู่ครับจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นการใช้งาน Rabbit LINE Pay ในเชิงออฟไลน์ ก็คือเรามีบัตรเนาะมี QR เนาะไปแตะเนาะลองนึกภาพครับว่าถ้าเรามีแอปพลิเคชันที่สามารถซื้อของหรือซื้อบริการได้ครับ เราสามารถ integrate LINE Pay API เข้าไปในแอปพลิเคชันของเราได้ด้วยนะ เพื่อให้ User ของเราเนี่ยสามารถกดซื้อของแล้วจ่ายเงินผ่าน LINE Pay API ได้ทันทีครับทีเนี้ยเราอาจจะสงสัยกันต่อว่าเฮ้ยมันทำได้ใช่ไหมครับ แล้วมันมีอะไรบ้างการสมัครเป็นยังไงบ้าง ต้องบอกครับว่าสมัครใช้งานได้ฟรี จะมีค่าธรรมเนียมในการใช้งานครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อได้ง่ายมาก อันนี้ผมชอบมากและอยากจะพูดใน session นี้สุดๆเลย และอีกอย่างหนึ่งครับที่สำคัญสุดๆก็คือ ลองนึกภาพว่าถ้าแอปพลิเคชันของเรามี payment service อยู่แล้วก็จริง เราจะเป็นต่อกับ LINE Pay API ทำไมเนาะ ลองนึกภาพครับว่าถ้าเรามีแอปพลิเคชันอยู่แล้ว การเพิ่ม Channel ในการชำระเงิน จะช่วยเพิ่มยอดสำเร็จในการชำระเงินของลูกค้าได้มากขึ้นครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยบน LINE ประเทศไทยครับมีผู้ใช้มากถึง 44 ล้าน user นะครับในปี 2018 นะ ซึ่งในปีนั้นนะครับ มีผู้ลงทะเบียนและผิด LINE Pay มากถึง 4.5 ล้านครับ นั่นหมายความว่าการที่เรารองรับ LINE Pay เนี่ยครับจะช่วยเพิ่มโอกาสในการขายสินค้าบนแอปพลิเคชันของเราได้มากขึ้นครับ ในปัจจุบันเนี่ยมีแอปพลิเคชันหลาย ๆ เจ้านะครับที่หันมาใช้ Rabbit LINE Pay กันเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น LINE Man JD Central Watsons Convy Office Mate McDonald's Thailand MyAS และอื่น ๆ อีกมากมายครับ ที่เขาสามารถให้ User สามารถกดจ่ายเงินผ่าน Rabbit LINE Pay ได้เลยครับสำหรับการสมัครใช้งานนะครับ ให้เราเข้าไปที่ pay.line.me ครับผม ซึ่งเป็นเว็บไซต์สำหรับการสมัครในเชิงร้านค้าครับ แต่เอาเข้าจริงแล้วนักพัฒนาอย่างเราเนี่ยไม่ได้เข้าไปเพื่อไปสมัครร้านค้าเองใช่ไหมครับ จะเป็นคนอื่น ๆ ในทีมที่ต้องสมัครให้ แล้วก็ต้องมีการยื่นเอกสารในเชิงร้านค้า เพื่อยืนยันตัวตน รอการรีวิวและ approve ใช่ไหมครับ ทีนี้นักพัฒนาครับ ถ้าต้องการเข้าไปดูข้อมูลการใช้งาน ผมแนะนำให้เข้าไปที่ pay.line.me/th/developers/main/main ครับ อันนี้คือหน้าเว็บไซต์สำหรับนักพัฒนาอย่างเรา และเมื่อเราเลื่อนไปข้างล่างครับ จะพบกับปุ่ม 2 ปุ่มที่เขาบอกว่ามันเป็นข้อมูลการใช้งาน API ใช่ไหม มันจะมีคำว่า Online API กับ Offline API ในกรณีที่เราต้องการทำแอปพลิเคชัน ให้รองรับกับ LINE Pay API เราต้องใช้ Online API ครับ และถ้าเลื่อนลงไปข้างล่างอีก เราจะค้นพบกับว่า เฮ้ย เขามี Sandbox ให้กับเราด้วย นั่นหมายความว่าเราสามารถสร้าง Account เพื่อใช้ทดสอบระบบของเราว่าสามารถทำงานกับ LINE Pay API ได้อย่างปกติหรือเปล่าผ่าน Sandbox นั่นเองครับ ทีนี้พอเรากดสมัครเข้าไปครับ เขาจะให้เรากรอกข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประเทศที่คุณต้องการใช้งาน LINE Pay API ออฟไลน์หรือออนไลน์ สกุลเงินและอีเมลของเราครับ ก็ให้เลือกประเทศเป็นประเทศไทย เป็นออนไลน์ API สกุลเงินเป็นสกุลบาทครับ แล้วก็อีเมลของเรา จากนั้นเมื่อเราเข้าไปในอีเมลของเรา ระบบ LINE Pay API จะส่งอีเมลมาให้เราพร้อมกับ ID และ Password เพื่อให้เราเอาไปล็อกอินครับ และข้างล่างจะมีลิงก์บอกอยู่ว่า อันนี้คือลิงก์เข้าสู่คอนโซลของ LINE Pay เราก็กดเข้าไปเลยครับผม แล้วให้กรอก ID และ Password ที่เราได้มาจากอีเมลให้เรียบร้อย พอล็อกอินเข้าไปครับ สิ่งที่นักพัฒนาต้องทำในหน้านี้มีอย่างเดียวครับ ก็คือการไปเอาสิ่งที่เรียกว่า Link Key ครับผม มันจะอยู่ในหัวข้อการจัดการการเชื่อมต่อระบบชำระเงิน พอกดเข้าไปปุ๊บจะมีเมนูย่อยชื่อว่าจัดการ Link Key ครับ โดยหน้านี้เขาจะให้เราใส่รหัสผ่านอีกครั้งหนึ่ง พอเราใส่ไปปุ๊บ เราก็จะเข้าสู่หน้า Link Key และข้างล่างครับจะมี Channel ID และ Channel Secret Key ครับ ให้เรา Copy เก็บไว้ เพราะว่า 2 ตัวนี้คือสิ่งสำคัญที่เราต้องใช้ในการเชื่อมต่อกับ LINE Pay API นั่นเองครับผม ต่อมาครับเรามาพูดถึงเรื่องของการเชื่อมต่อระบบของเราเข้ากับ LINE Pay API กันต่อเนาะ ก่อนอื่นครับที่เราควรรู้ก็คือ ตอนนี้ LINE Pay API เป็นเวอร์ชัน3 เรียบร้อยแล้วครับ ก่อนหน้านี้จะเป็นเวอร์ชัน1 กับเวอร์ชัน2 ซึ่งเวอร์ชัน3 เพิ่งมาไม่นานนี้ครับ ดังนั้นนักพัฒนาคนไหนที่ยังใช้เวอร์ชัน2 อยู่ ขอแนะนำให้ย้ายมาใช้เป็นเวอร์ชัน3 เพราะว่าในเวอร์ชันนี้มีจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือการเพิ่ม Signature เข้าไปใน header ที่ชื่อว่า Authorization เพื่อช่วยให้เรามั่นใจได้ว่า transaction ที่เกิดขึ้นระหว่างฝั่งเซิร์ฟเวอร์ของเราและ LINE Pay API มีความ secure ครับ ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยการใช้งาน LINE Pay API ครับ มีคนเขียนบทความไว้แล้ว แต่ว่าเป็นบทความที่เกี่ยวกับการใช้ LINE Chatbot ควบคู่กับ LINE Pay API นั่นเอง ดังนั้นเราสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเบื้องต้นของการใช้งาน LINE Pay API ได้ครับ แต่ว่าการ integrate เข้ากับแอปพลิเคชัน Android ต้อง session นี้เท่านั้นครับ ก่อนอื่นครับเพื่อให้เข้าใจภาพรวมมากขึ้น สิ่งที่นักพัฒนาต้องทำจะมี 2 ส่วนด้วยกันเนาะก็คือฝั่ง Client หรือก็คือ Android App แล้วก็ฝั่ง Server ใช่ไหมครับที่เรียกกันเรียกว่า Backend ฝั่ง Backend หรือ Server ครับจะต้องเชื่อมต่อกับ LINE Pay API ฝั่งแอปพลิเคชันจะเชื่อมต่อกับ LINE Application ที่อยู่ในเครื่องของ User นั่นเองครับ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นครับมาดูหน้าจอกัน สมมุติว่าคุณมีหน้าจอแอปพลิเคชันอยู่แล้วเนาะมีรายการสินค้าให้เลือก ลูกค้าสามารถกดเพื่อเลือกสินค้าได้ และกดอีกครั้งเพื่อยืนยันการจ่ายเงินครับ แล้วก็ระหว่างนั้นก็จะมีหน้าโหลดเพื่อรอการทำ transaction ระหว่างแอปของเรากับเซิร์ฟเวอร์ของเราใช่ไหมครับ เมื่อสำเร็จปุ๊บก็จะเด้งเข้าหน้า LINE ทันที ซึ่งหน้า LINE ที่ว่าเนี่ยมันคือหน้า Rabbit LINE Pay ในเครื่องนั้นเลยนะครับ ทีนี้เราจะต้อง handle กรณีทั้งหมด 3 กรณีด้วยกันสำหรับ Rabbit LINE Pay ครับ อย่างแรกเลยก็คือกรณีที่จ่ายเงินสำเร็จ แบบนี้เราจะต้องรอให้ user เขากดก่อนใช่ไหมครับว่าเอ้ยต้องการจ่ายเงินจริง ๆ นะ สินค้าชื่อนี้นะ มีรูปประกอบด้วยเห็นไหมครับ ราคาเท่านี้ เมื่อกดปุ๊บ จริง ๆ แล้วมันจะให้กรอกรหัสผ่านอีกรอบหนึ่งก่อน ถ้ากรอกรหัสผ่านถูกต้องจะมาหน้า confirm order ครั้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งครับ และเมื่อยืนยันในการจ่าย ก็จะทำ transaction ครับผม แล้วเด้งกลับมาที่แอปของเราเพื่อบอกว่า transaction สำเร็จแล้ว ลูกค้าได้ชำระเงินเรียบร้อยแล้ว และระหว่างนั้นถ้าลูกค้าสลับไปดูแอป LINE ก็จะค้นพบว่ามีรายการจ่ายเงินในแอปพลิเคชันของ LINE บอกให้ด้วยว่าเฮ้ยตอนนี้แอปพลิเคชันที่เราทำอยู่เนี่ยได้ตัดเงินผ่าน Rabbit LINE Pay เรียบร้อยแล้วมูลค่าเท่าไหร่ สินค้าชื่ออะไรครับ เคสที่ 2 ก็คือกรณีที่ลูกค้ายกเลิกการทำรายการกลางคัน ก็คืออยู่ในระหว่างที่เปิด Rabbit LINE Pay อยู่ครับ แล้วกด back เวลากด back เนี่ยมันจะมีหน้าต่างถามครับว่าต้องการออกจากหน้านี้จริง ๆ หรือ ถ้าเขากดยืนยันที่จะออกครับ มันจะเด้งมาอีกหน้าหนึ่งครับผ่านแอปของเรา เพื่อบอกว่าตอนนี้คุณกำลังยกเลิกรายการที่ทำได้ก่อนหน้านี้แล้ว อันนี้ก็จะจบไปครับผม และอันที่ 3 ครับ กรณีที่ทำ transaction ครับผม แต่ว่าไม่สำเร็จ ไม่ว่าจะปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะบัตรจะไม่พอ วงเงินไม่พอ หรือไม่มีเงินใน Rabbit LINE Pay ครับ กรณีนี้ก็คือลูกค้ากดจ่ายเงิน กรอกรหัสผ่าน และกดยืนยันที่จะจ่ายเงินอีกครั้งครับ แต่ว่าระหว่างทำ transaction มันไม่สำเร็จ ก็จะกลับมาหน้าแอปของเราเพื่อบอกว่าจ่ายเงินไม่สำเร็จครับ จะเห็นว่าทั้ง 3 เคสนี้จริง ๆ แล้วมีหน้า 2 หน้าครับที่เราต้องทำก็คือกรณีที่จ่ายเงินสำเร็จ และกรณีที่จ่ายเงินไม่สำเร็จ หรือยกเลิกครับ และทีนี้ครับเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นครับผมมาดูที่ sequence ที่เกิดขึ้นระหว่างแอปกับเซิร์ฟเวอร์ของเรากันผมแบ่งเป็น 4 อย่างเนาะก็คือแอปของเราแอป LINE แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ของเราครับ แล้วก็ LINE Pay API นั่นเอง เวลาที่แอปของเราครับ User ทำการสั่งสินค้ากด Confirm เรียบร้อยครับ เราต้องส่ง Request มาบอกหลังบ้านเราเนาะว่า create order นะ ในระหว่างที่แอปของเราครับส่งไปบอกที่เซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์ต้องไปบอกที่ LINE Pay API ด้วยครับว่า request request ที่ว่านะครับเป็นชื่อ request API เราจะต้องส่งไปบอกครับเพื่อให้ LINE Pay API เนี่ยสร้างออเดอร์ของเราขึ้นมาเก็บไว้ในระบบของเขาครับ โดยจะมี JSON มีลักษณะแบบนี้ครับ ก็คือมีการบอกครับว่าเฮ้ย ออเดอร์ของเราเนี่ย order ID อะไร อันนี้เรา gen ขึ้นมาเอง ข้างในก็จะมีรายละเอียดครับว่าลูกค้าของเราเนี่ยซื้ออะไรไปบ้าง มีสินค้าชื่อว่าอะไร มีรูปภาพอะไร มีราคาเท่าไหร่ มีจำนวนเท่าไหร่ ซึ่งข้อมูลพวกนี้ครับจะถูกนำไปแสดงในหน้าแอปของ LINE นั่นเอง เพื่อให้ User เนี่ยสามารถเห็นได้ว่าเขากำลังจะจ่ายเงินให้อะไรครับ และต่อมาครับที่สำคัญรองมาครับก็คือ redirect URL ครับ ถึงแม้ว่าสำคัญรองลงมาแต่ว่าขาดไปไม่ได้ เพราะว่ามันคือ URL ที่จะให้ฝั่งแอป LINE เนี่ยส่งกลับมาหาแอปเราผ่าน Deep Link เพราะว่าการใช้งาน LINE Pay API เนี่ยครับฝั่งแอป LINE เนี่ยเขาไม่ได้ส่งกลับมาเป็น Activity Result แต่ว่าส่งกลับมาเป็น Deep Link แทน ซึ่งเราต้องเตรียม Deep Link ไว้ให้เรียบร้อยครับ เตรียมไว้ทั้ง 2 แบบก็คือ Confirm URL และ Cancel URL ครับ จากนั้นครับ เมื่อเราส่ง Request API ไปเรียบร้อย เราจะได้ Response กลับมาจาก API ตัวนี้ครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย Transaction ID Payment Token และ Payment URL ครับ JSON มีลักษณะหน้าตาแบบนี้ ทีนี้เราจะเห็นว่ามันมีข้อมูลต่างๆ กลับมาให้เนาะ แต่ว่าอันไหนล่ะที่เราต้องส่งกลับไปให้ฝั่งแอปพลิเคชันของเรา จริงๆ แล้วมีแค่อย่างเดียวครับ ก็คือ URL ของการทำ transaction สังเกตดีๆครับ URL ตัวนี้แหละ คือสิ่งที่เซิร์ฟเวอร์เราอะได้รับมาจาก LINE Pay API ครับ แล้วเราต้องส่งกลับไปให้แอปพลิเคชันของเรา เพื่อให้แอปพลิเคชันของเราเปิด URL ตัวนี้เพื่อให้ User ของเราจ่ายเงินนั่นเองครับ พอเราได้ URL มาแล้ว ก็ส่งกลับไปให้แอปของเราซะ และแอปของเราครับก็จะเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาผ่าน URL ตัวนั้นครับ แต่ว่าก่อนอื่นครับ เราต้องเช็คก่อนนะว่า เครื่องของ User คนนั้นน่ะ มีแอป LINE อยู่หรือเปล่า และแอป LINE ที่ติดตั้งไว้ในเครื่องเนี่ย เป็นเวอร์ชั่นที่รองรับกับ LINE Pay หรือไม่ ผ่านคำสั่งดังกล่าวครับ ก็คือเราเช็ค package name ของ LINE ครับ ก็คือ jp.never.line.android จากนั้นครับก็ดึงข้อมูลเวอร์ชันของแอปพลิเคชันออกมา ว่ามันเป็นเวอร์ชันอะไร ถ้าต่ำกว่า 230 แปลว่าไม่รองรับกับ LINE Pay นั่นเองครับ ทีนี้ถ้าแอปพลิเคชัน LINE ไม่ได้ติดตั้งไว้ในเครื่องหรือ LINE Pay ไม่รองรับ เราสามารถใช้คำสั่ง start activity ได้ครับ เพื่อไปเปิดหน้าบน Google Play Store เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน จะเห็นว่าเราใช้คำว่า market://detail ตามด้วย ID ของ package name ของ LINE นั่นเองครับ ทีนี้ถ้าแอปมีอยู่ในเครื่องและรองรับ LINE Pay ล่ะ เราก็เอา payment URL ที่ได้ครับ จากเซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยที่เขาส่งมาให้อะเอามาเปิดครับผ่านคำสั่ง start activity ได้เลย โดยกำหนด URL ไปได้เลยครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราจะเปิดแอป LINE ขึ้นมาครับ จากนั้นเป็นเรื่องของ User ที่จะต้องจัดการหน้าแอปพลิเคชันของ Rabbit LINE Pay ให้เรียบร้อย เขาจะกดจ่ายเงินหรือจะกดยกเลิกอะไรก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ก็คือแอป LINE นะครับจะส่งผลลัพธ์กลับมาผ่าน Deep Link นั่นเอง Deep Link ที่เราส่งไปให้ใน Request API ใช่ไหมครับทีนี้มาดูกันก่อนครับว่า Deep Link ที่ทางแอป LINE ส่งกลับมาเนี่ยเป็นยังไง เห็นไหมครับ ตอนที่เป็น confirm URL เนี่ยก็จะเป็นตามที่เรากำหนดไว้เนาะรวมไปถึง cancel URL เช่นกัน แต่ว่าที่อยากให้สังเกตครับก็คือมันจะมี query param 2 ตัวครับที่เนี่ยมาให้ด้วยก็คือ transaction ID กับ order ID order ID คือสิ่งที่เราสร้างเองครับผมที่เรา gen ไปให้ใน request API ตอนแรก transaction ID ก็เช่นกันครับ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ทาง LINE Pay API เนี่ย gen ให้เราต่างหากครับผม นั่นหมายความว่าในตอนที่เราได้ transaction ID ตอนเรียก request API เนี่ยเราต้องเก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ transaction ID เนี่ยจากตอนที่เราทำ transaction ในแอป LINE นั่นเองครับทีนี้เราจะทำแอปของเราให้รองรับกับ Deep Link ที่ว่าได้ยังไง เราสามารถกำหนดได้ครับว่าจะให้จัดการ Deep Link ทั้งคู่ใน 1 activity หรือ 1 activity ต่อ 1 Deep Link ก็ได้ครับ ในตัวอย่างนี้ผมขอเป็น 1 Deep Link ต่อ 1 activity ละกัน โดยผมกำหนดชื่อเป็นorder complete activity ทีนี้อย่าลืมใส่ครับ intent filter ที่ชื่อว่า action เป็น view category เป็น default และ browsable เพื่อให้รองรับกับ deep link และกำหนด data ลงไปครับ data ที่ว่าคือ URL ที่เราต้องการดักที่เป็น deep link ส่งกลับมาจาก LINE App นั่นเอง ก็จะใส่ scheme เป็น LTDC ที่ผมกำหนดไว้ host เป็น payment path prefix เป็น confirm ขีด order นั่นเองครับ และในขณะเดียวกันครับ ในกรณีที่เป็น cancel URL ล่ะผมแยกออกมาเป็นอีก activity หนึ่งเนาะ activity ตัวนี้ชื่อว่า order cancel activity ครับกำหนด data ต่างจาก confirm ตรงที่ว่ามันจะใส่ path prefix เป็น cancel ขีด order นั่นเองครับ ทีนี้มีอย่างหนึ่งที่อยากให้ใส่ไว้อย่าลืมเด็ดขาด นั่นก็คือการกำหนด launch mode เป็น single task นั่นเอง ถ้าเราไม่ได้ใส่ไว้ครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นจะอยู่ทางภาพขวามือที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ ก็คือตัว activity ของเราครับ จะถูกเปิดอยู่บน task ของแอป LINE ตอนที่มันส่ง deep link กลับมา จะเห็นว่าถ้าเราเปิดดูแอป Recent นะครับ มันจะมีแอปของเรากับแอปของ LINE และ Activity ที่เรากำหนดไว้เนี่ยดันไปอยู่ในแอป LINE นั่นเองครับผม การใส่ Single Task จะทำให้ Activity ของเราเปิดอยู่บน Task ของแอปเรานั่นเองครับ ต่อมาครับ เมื่อเราเปิด Activity ขึ้นมาแล้ว สิ่งที่เราต้องทำต่อคืออะไร ฝั่งแอปของเราเนี่ยแหละ จะต้องดึง transaction ID กับ order ID ที่ได้กลับมาเนี่ยครับ ส่งกลับไปให้เซิร์ฟเวอร์ของเราเนาะ ซึ่ง query param ที่ว่าเนี่ยครับ จะส่งมาผ่าน intent นั่นเองครับผม ใน intent จะมี data ใช่ไหม พอมี data เราจะมีคำสั่ง get query param ครับผมกำหนดให้เรียบร้อยก็คือชื่อ transaction ID และ order ID ทั้ง 2 ตัวดึงมาให้พร้อมครับ เพื่อที่เราจะได้ส่งกลับไปให้ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ของเรานั่นเองเราก็ส่ง request กลับไปบอกหลังบ้านว่า ลูกค้าได้จ่ายเงินเสร็จแล้ว อันนี้คือ transaction ID นะ อันนี้คือ order ID นะ แต่ว่าในขั้นตอนนี้ระบบยังไม่ได้ตัดเงินลูกค้านะครับ จนกว่าเราจะทำ transaction หลังจากนี้ให้เสร็จจริงๆพอเราส่ง transaction ID กับ order ID ไปแล้วครับ เซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยแหละ ต้องไปเรียก API อีกตัวหนึ่งครับ ชื่อว่า confirm API นั่นเองครับผม โดยมี body นี้ครับ มีอยู่แค่นี้เลยจริงๆ ก็คือกำหนด amount มูลค่าของสินค้าที่ลูกค้าจ่ายครับ แล้วก็หน่วยเงินเป็น THB แล้วคือเงินบาทนั่นเองครับกำหนดให้ตรง แล้วเดี๋ยว Line Pay API ครับจะส่ง response กลับมาบอกเราครับว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จครับทีนี้เวลาส่งกลับมาสำเร็จหรือไม่สำเร็จครับ สิ่งที่เขาแนบมาให้เนี่ยก็จะมีข้อมูลของการทำ transaction ว่าสินค้าที่สั่งคืออะไร transaction ID คืออะไร order ID คืออะไร เห็นไหมครับ transaction ID คือตัวเดียวกับที่ฝั่งแอปพลิเคชันได้มานั่นเอง order ID ที่เรา gen ไว้ให้ในตอนแรก แล้วก็มีการบอกด้วยครับว่าลูกค้าจ่ายเงินด้วยวิธีไหนมูลค่าเท่าไหร่ แล้วก็มีรายละเอียดสินค้าครับทีนี้พอเซิร์ฟเวอร์เราได้ผลลัพธ์จาก Confirm API แล้ว ในระหว่างนี้ครับ ลูกค้าจะได้ notification บอกจากแอป LINE แล้วว่ามีการตัดเงินครับ สิ่งที่เราทำต่อก็คือเซิร์ฟเวอร์เนี่ยแหละส่ง response กลับไปบอกครับ ที่ฝั่งแอปว่า ตอนนี้ได้ทำการชำระเงินเรียบร้อยแล้ว กรุณารอรับสินค้าอะไรก็แล้วแต่ flow ของแอปเราได้เลยทีนี้ครับ อยากให้ดูสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือ transaction ID ไม่ได้มีการส่งจากเซิร์ฟเวอร์กลับไปหาที่แอปพลิเคชันเลยนะครับ transaction ID ถูก gen ไว้ที่ Line Pay API มาเก็บไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ของเราใช่ไหมครับ และในระหว่างนั้นน่ะ transaction ID ไม่ได้ส่งกลับไปที่แอปครับ แต่ว่าแอปเนี่ยไปได้ transaction ID ตอนที่ไปชำระเงินผ่าน Rabbit Line Pay เสร็จเรียบร้อย แล้วส่งกลับมาเป็น deep link จะได้เป็น transaction ID กลับมาที่แอป และแอปค่อยส่งไปให้เซิร์ฟเวอร์เพื่อเทียบครับว่ามันคือ transaction อันไหนนั่นเองเนี่ยครับ ทีนี้มีอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมอยากจะเน้นย้ำก็คือ API endpoint ครับ ถึงแม้ว่าเราจะทดสอบบน Sandbox ก็ตาม แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมี URL ให้ 2 แบบ แบบแรกคือ Production แบบที่ 2 คือ Sandbox ครับ ปกติเราก็จะบอกว่า อ๋อ ผมต้องใช้ URL endpoint ที่เป็น sandbox ใช่ไหมครับ เพื่อใช้ในการ test จริงๆแล้วใช่ครับ แต่ว่าสำหรับการพัฒนาแอปพลิเคชัน Android เนี่ย กับ LINE Pay API เนี่ย ผมแนะนำให้ใช้เป็น Production Endpoint ครับ เพราะว่ามันมีเรื่องอย่างหนึ่งครับที่ผมอยากจะพูดถึงจริงๆ เพราะว่าจำได้ไหมครับ ตอนที่เราจะได้ URL เพื่อไปทำ transaction ในแอป LINE ครับ หรือก็คือ payment URL นั่นแหละ ถ้าคุณสังเกตดีๆครับ URL ที่ส่งกลับมาเนี่ยของเว็บจะไม่มีปัญหาอะไรครับ เป็น https // sandbox นู่นนั่นนี่ แต่ของแอป สังเกตดีๆครับ มันกลายเป็นอะไร มันเป็น line sandbox ://pay/payment แล้วก็ตามด้วยข้อมูลต่างๆครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือแอป LINE ที่เราใช้กันทุกวันนี้ครับ ไม่รองรับ scheme ตัวนี้ จึงทำให้เวลาที่เราได้รับ payment URL ตัวนี้กลับมา แล้วกดเปิดครับ มันจะพังทันที เพราะว่าบน Android ในเครื่องของเราเนี่ยไม่รองรับ scheme ตัวนี้เลย จึงเป็นที่มาครับว่าทำไมเราต้องใช้ production endpoint เพื่อให้ได้ scheme เป็น line colon slash นั่นเองนะครับทีนี้ครับ จริงๆก็จบเรียบร้อยแล้วจะเห็นไหมครับว่าการใช้ LINE Pay API บน Android เป็นเรื่องง่ายมาก เห็นว่าขั้นตอนมีไม่กี่อย่างครับผม ฝั่งเซิร์ฟเวอร์ก็ยิง API แค่ 2 ตัวเป็นอย่างน้อยเนาะ ฝั่งแอป Android ก็ไม่จำเป็นต้องเก็บข้อมูลนู่นนั่นนี่อะไรให้เยอะแยะมากมาย ทุกอย่างทำบนแอป LINE หมดเลยครับ เราส่ง Request ไป แล้วก็รอรับ Response ผ่าน Deep Link เราส่งข้อมูลมา confirm กับที่เซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟเวอร์ก็ไป confirm กับที่ LINE Pay API นั่นเอง ทีนี้ที่ผมชอบก็คือ transaction ที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าสังเกตดีๆ เราไม่มีการไปสร้างออเดอร์สินค้าเก็บไว้ที่ฝั่งคอนโซลของ LINE Pay เลยนะ transaction ทุกอย่างเกิดขึ้นที่ฝั่งเราครับ แต่ว่าเราสามารถไปดู transaction ฝั่งคอนโซลก็ได้ แต่ว่ารายละเอียดของสินค้าครับ เราสามารถเช็คได้ที่เราหมดเลย ทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าจะต้องการออกใบเสร็จอะไรอย่างเงี้ยครับ ตัว LINE Pay API ก็มีข้อมูลให้เรียบร้อย เราสามารถไปยิงดึงข้อมูลมาได้ หรือเข้าไปหน้าเว็บคอนโซลเพื่อดาวน์โหลดมาเป็น CSV ก็ได้เช่นกัน และสำหรับการชำระเงินผ่าน Production Endpoint ครับ อันนี้ผมขอเตือนอย่างหนึ่งก็คือ มันตัดเงินจริง ๆ ครับผม ถึงแม้ว่าเราจะใช้ Sandbox หรือไม่คุณก็ทดสอบด้วยการชำระเงินแค่ 1 บาทครับผม เพื่อทดสอบระบบจะได้ไม่ต้องจ่ายเงินเยอะเกินจำเป็นเนาะ ก็ผมหวังว่านักพัฒนา Android ครับ ที่มีแอปพลิเคชันที่สามารถจ่ายเงินได้ในตัวเนี่ย จะได้หันมาใช้ LINE Pay API กัน เพราะว่าจริงๆแล้วมันง่าย และมันสามารถเพิ่ม Success Transaction ในแอปพลิเคชันของเราได้มากขึ้น แล้วทำไมเราจะไม่ทำล่ะครับเนาะ เพราะว่าแอปพลิเคชันของเราต้องทำให้ผู้ใช้สะดวกสบายมากที่สุด รวมไปถึงการจ่ายเงินด้วยเช่นกันครับผม สุดท้ายนี้ก็จะเห็นว่าการ integrate LINE Pay API เข้ามาในแอปของเราไม่ใช่เรื่องยากนะครับ และบอกเลยว่าสำหรับนักพัฒนา Android อย่างเราเนี่ย เห็นปุ๊บบอกเลยว่าง่ายจริงๆครับผมดังนั้นครับอย่าลืมครับที่จะเพิ่ม LINE Pay API ให้รองรับกับแอปของเราครับผม เพื่อให้ผู้ใช้ของเราเนี่ยสามารถชำระเงินได้สะดวกมากขึ้นครับผม ขอบคุณครับ